โชคชะตายังไม่ถึงหรอ เราเราไม่เราไม่ย่อท้อเว้ย เราก็เลยขออีกรอบหนึ่ง ผมก็เลยแบบเราก็เลยแบบ ขออีกรอบหนึ่งเขย่าอีกรอบหนึ่ง ก็เลยได้ อีกเบอร์เบอร์เบอร์หนึ่งมา โอ้ยการที่คิดจะทำเผยแพร่ยังไม่ได้เพราะยังมีกรรมอยู่ ให้มันทำให้มันเพียรในการกุศลก็จะสำเร็จผลเป็นมงคลนี่คือแบบเออ มันยังไม่ได้ไงมันยังไม่ต้องฝืนไง โอ้ยอย่างเงี้ย ฝืนมาสองรอบแล้วอะก็เลยแบบ เออขึ้นไปไหว้วัดหัวลำโพง ก็เลยแบบ ก็เลยกลับลงมาขออีกรอบนึง ใบที่สามแล้วอะ ก็แบบว่า เปรียบเหมือนเห็นทองและเห็นอยู่เป็นหิน ใครเลยจะหยิบท่านเห็นจงอย่าเอา เอามาแล้วจะรำคาญก็คือแบบอารมณ์แบบว่า ไปก็ไม่มีประโยชน์อะไปก็เหมือนแบบไปไม่ได้อะ ไม่ต้องฝืนเห็นอยู่ว่ามันไปไม่ได้ก็ไม่ต้องเอา ไม่ได้เจอจริงหรอ ไม่เป็นไร เราไปทำสปอร์ตห้าปี ภายในห้าปีเราต้องไปได้สักงานแหละพี่บิวมันคงมีงานเรื่อยๆแหละตอนนี้ก็คือแบบเดือนหน้าก็คือแบบ เดือนหน้ามีบิวจักรพันธ์ทั้งเดือนเลยค่ะ ทั้งเอ่อทุกวันอาทิตย์เอ้ยหรือวันเสาร์นี่แหละใช่ป่าวะ เราดูปฏิทินแป๊บนึงนะ อ่า คอนที่ โอ้ย คอนที่มาเก๊าวันที่สิบหก ไปตรงกับวันเสาร์ แล้วก็กวางโจวเพิ่งเพิ่งประกาศเลยประกาศวันเดียวกับเอ่อกดบัตร ที่กัมพูชาเลย ยี่สิบสองตรงกับวันศุกร์แล้วมันตรงกับวันเราหยุดด้วย <laughs> ถ้าอยู่ไทยก็คือแบบไปแล้วนะไปได้แล้วนะแต่นี่มันอยู่ตั้งกวางโจวมันอยู่ที่จีน แล้วก็ที่กัมพูชาก็คือวันที่สามสิบตรงกับวันเสาร์ แต่เดือนกันยาเป็นเดือนของฟองอากาศนะก็คือไบเบิลมีงานพรุ่งนี้มีต้องเซ็น ที่ลีโด ไหนๆมันก็หลุดมาแล้วก็พูดไปเลยแล้วกัน <laughs> ค่ายเป็นคนเปิดเผยเองแบรนด์เขาไม่เปิดเผยแต่ค่ายเปิดเผยงงมาก พรุ่งนี้ไบเบิลมีงาน แล้วก็วันที่สามเอ่อไปส่งที่ไบเบิลเพราะว่าไบเบิลมีงานที่โซล เราอาจจะไปกับเพื่อนเพราะนั้นอะเราอาจจะไปส่งเบิ้ล ถ้าเราไปก็คงจะเห็นบรรยากาศแหละน่าจะเอามาให้ดูกันอะ แล้วก็วันที่ยี่สิบสี่งาน ดี เซเว่น ของไบเบิล ตรงกับวันอาทิตย์ ของไบเบิลเราไม่ได้ไปของพี่บิวเราก็ไม่ได้ไปแหละ มันฝืนโชคชะตาไม่ได้เนาะ คือมันเปิดมาใบแรกมันก็จึ้งเลย แล้วก็ เออวันนี้ก็เลยแบบเออไปจอยๆไปหาคยองซูค่ะไปดูเดอะมูน ปฏิบัติการพิชิตดวงจันทร์ ไปทำทำสัญญาแล้วหลังจากที่รัดคิวแมนสวงกับไปเบิลไปก่อนตอนแรกตั้งใจจะไปดูดีโอ คุณคยองซูของเราค่ะ หวัง ชื่ออะไรนะลืมละหวังชางหวังชางมินหรืออะไรนี่แหละ ไปดูเมื่อกี้ไปดูหมาเพิ่งจบก็ตาบวบอกลงหมาก็เลยมา อัปเดตนิดหน่อย แล้วก็ล่าสุดบ้านเมดลงเอ่อนิตยสารเล่มใหม่ของพี่บิวยัว ไปฟังบทสัมภาษณ์กันค่ะ แต่ตอนนี้ เน็ตหมด ก็เลยไม่ได้เอามา react กับทุกคนนะทุกคนไปดูหาดูเอาแล้วกันกับบ้านเบสเราก็จะไปหาดูว่า เฮ้ย หมดหวังแล้วเนาะ <laughs> แต่ก็เออเดี๋ยวจะไปแบบ ฝากพี่เขาให้ทัดก็ได้เพราะว่ายังไงเราก็เอาบัตรให้พี่เขาไปก่อนอยู่แล้วมันจะได้ไม่เสียเที่ยวเนาะให้พี่เขาให้ทัดสองรอบแล้วกันหรือไม่เขาก็อาจจะซื้อก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเขาซื้อของเขาอยู่แล้วแล้วก็แบบเอาบัตรเราไปให้ทัดบนอีกรอบนึงก็ได้น้องให้สิทธิ์ โอ้ยแล้วก็ถ้าพี่เขากลับมาเราก็ไปเอาบัตรแล้วก็โปสเตอร์แล้วกัน ทำไมเอฟเฟกต์มันดีมากเลยอะ แต่ไม่อยากฝืนดวงชะตา ไม่รู้นะแต่เราเชื่อความเชื่อส่วนบุคคลแหละแต่เราเชื่อมากเลยก็คือแบบแค่คิดแบบว่า แค่คิดอะไม่ได้บอกว่าจะไปต่างประเทศนะแค่คิดแบบว่าขอให้สมปรารถนากับความคิดของเราอะที่เราจะตั้งใจไปอะไรเงี้ย โอ้ย เนี่ยอุตส่าห์พกไปอะ เขาไม่มีแต่รอยยิ้มทำไมเรามีแต่น้ำตา ไม่ได้ไปหาเลย โอเค ไม่มีวาสนาต่อกันแล้วกัน <laughs> เออ แล้วก็ พี่วิวมาตอบกับ เอ่อ เรื่องทำบุญอนุโมทนาด้วยนะคะ ก็คือแบบอะไรนะพวกคุณก็หยอดนิดนึง พวกคุณเป็นคนใจดีและหน้าตาดีด้วย <laughs> ก็หน้าตาดีตามเจ้าของด้อมแหละค่ะ ขอหลงตัวเองนิดนึง ไหนๆเป็นเจ้าของด้อมก็ชมแล้วเนาะ โอเค เดี๋ยวไปหาดิวกับพี่เขาก่อนบอกว่าหนูคงไปไม่ได้แล้วล่ะ หนูคงไม่ฝืนดวงชะตาหรอก ในในในเมื่อเขาทักมาแรงขนาดนี้ขนาดอะไรนะ จิ้งจก เอ่อร้องเรายังเรายังไม่ออกจากบ้านเลย <laughs> แล้วภาษาอะไรกันวันเนี้ย คือมันแบบ มันแม่นมาก มันแม่นเกิน แค่ความคิดเรายังไม่ได้บอกเลยว่าเราจะไปต่างประเทศ แล้วก็คิดแบบว่าขอให้สมปรารถนากับสิ่งที่เราคิด ยังไม่ได้เอ่ยเลย โอเค บ๊ายบายไปละ ขอไปทำใจก่อน หวยก็ไม่ถูก แล้วก็ยิ่งมาแบบได้คำทำนายแบบนี้ เฮ้ย โอเค บ๊ายบาย พี่มิวไม่ได้ไปหาแล้วนะ ให้ทัดกันผ่านบลูทูธแล้วกัน หวังว่า เดือนไหนเราคงได้เจอกันที่ไทยนะคะ ตอนนี้พี่ก็เดินสายไปก่อน พักผ่อนด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่าซ้อมหนัก พักผ่อนด้วย กินข้าวเยอะๆ ตอนนี้พี่จักรมากเลย โอเค พี่จักรบ๊ายบายค่ะ หวังว่าเราคงจะได้ไฮทัชกันอีกรอบนึงน้องจะอยากแก้ตัวรอบนี้น้องไม่ได้แก้ตัว โอกาสมันอยู่ตรงหน้าแล้ว แต่มันไปไม่ได้จริง หนูขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจผิดนัดนะ แต่มันไปไม่ได้จริง ในเมื่อเขาทักมาขนาดนี้แล้วคงไม่ฝืนโชคชะตาเนาะ แต่ก็ฝืนจนเสียงน้ำซีสามรอบแล้วนะ ตอกย้ำตอกย้ำเข้าไปอีก เอามีดมาแทงเลย ตอกย้ำขนาดนี้ก็พอได้แล้ว <laughs> โอเค เราเอาโป๊ตกับบัตรคอนแทนแล้วกัน จริงๆมันควรแลกที่ไทยได้เนาะ แต่มันก็ไปแลกหน้างานเหมือนตอนคอน เอ่อ วันที่สี่นั่นแหละ ไฮทัชมันดีมาก ไฮทัชมันแบบ เฮ้ย โอเค ไม่ฝืน โอเคค่ะ เยี่ยมจะไม่ฝืนค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย เฮ้ย รอพาสปอร์ตแล้วกัน จะมาเอาพาสปอร์ตมาโชว์แล้วกัน ไหนๆก็เสียตังค์ไปแล้ว ก็ยังจะฝืนเนาะ ได้คำทำนายขนาดนี้ ก็ยังจะฝืนไปทำพาสปอร์ตต่อ ทั้งๆที่รู้ว่าใจมันไม่ได้แล้ว ก็ยังไปฝืนทำ ทำไม่ได้เนาะ มันทำไปเลย โอเค บ๊ายบาย ไม่ไหวแล้ว